ครับเฮียเท่าไหร่ฮะถ้าปั่น3รอบนี่เป็น1.8 ล้านเลยนะฮะ คุณอาขอให้มีความสุขนะครับตรุษจีนนะครับเฮงๆนี้ได้กำไรผมเฮงแล้ววันนี้จริงๆสุดยอดเลยเฮง ครับคุณอาขอให้โชคดีนะเดินทางปลอดภัยครับนะมีความสุขมากๆครับ โอ้โหมาจากระยองครั้งที่2ใช่ไหมโอ้ครับขอบคุณครับนะ ไม่ใช่ทั้งถาดเลยมีองค์เดียวนะโอ้โหมา สุดยอดจริงๆนะคุณอาผม ลูกค้าวันนี้ก่อนที่ผมเปิดไลฟ์เนี่ย เขาดูนะเขาดูคลิปนะ อันไหนที่เขาดูแล้วมันไม่ตรงอ่ะเขาก็ไม่มา แต่เขาดูไว้ตรงเฮ้ยมันหลวงพ่อเงินนะมีขี้เบ้านะมันมีเม็ดเม็ดเฮ้ยเขาดูแล้วเขามาเลยอ่ะ แล้ววันนี้เขาได้เงินจริงๆอ่ะเขาดูจากคลิปอ่ะแล้วเขาก็มาแล้วเขาก็ได้ตังค์จริงอ่ะผมก็ดีใจนะที่มันมีประโยชน์อ่ะเนาะบางทีได้เงินแบบเป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะเนาะมันก็ผมรู้สึกดีใจอ่ะผมไม่รู้จะพูดไงผมดีใจอ่ะที่ลูกค้าได้ประโยชน์ ดีกว่าเราไม่เห็นคุณค่าแล้วเราเอาพระไปให้คนอื่นเขาแล้วเสียเงินไปทีนึง800,000 ล้านนึงมันก็ถูกไหมเราเก็บเงินไว้ใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะ